อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับในบทความนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการดูนะคะในเรื่องของ question word นะคะหัวข้อก็คือ เขาจะให้เราอ่านบทความนะคะ พร้อมตอบคำถามให้ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะพาทำไปพร้อมๆกันนะคะ จากใบงานที่แล้วนะคะที่ใบงานว่า question word นะคะหาเจอไหมคะ อยู่ใน unit ที่ 5 นะคะเขาให้เรานะคะ อ่านบทความที่กำหนดให้พร้อมตอบคำถามต่อไปนี้นะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะลากแล้วก็เดี๋ยวจะแปลให้ด้วยนะคะ Minnie is going นะคะ Minnie จะกำลังจะไป to buy apple with her brother นะคะ เอาใหม่ช้าๆ Minnie is going to buy apples นะคะ Minnie จะไปไหน ไปซื้อแอปเปิลนะคะกับใคร her brother นะคะ พี่ชายน้องชายนะของหล่อนนะคะ ซึ่งเครื่องหมายแบบนี้สังเกตได้เลยว่าเป็นการขยายด้านหน้า brother เนี่ยชื่อว่า Henry นะคะขยายด้านหน้าก็คือน้องชายหรือพี่ชายนี่แหละ ชื่อว่า Henry นะคะ ต่อไปค่ะ They go to the market พวกเขาเนี่ยไปตลาดนะคะ ซึ่ง near the river มันจะอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำนะคะ ต่อไป their mother นะคะ their เป็น possessive pronoun นะคะ ซึ่งแปลว่าเป็นสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะแม่ของพวกเขาเนี่ย is going to make apple pie นะคะ ซึ่งแม่เนี่ยก็กำลังจะทำนะกำลังจะทำพายแอปเปิลนะคะ Minnie buy six apple นะคะ ซึ่งมินนี่เองเนี่ยซื้อแอปเปิลเป็นจำนวน 6 ลูกนะคะ and Henry buy 10 apple นะคะ แล้วก็เฮนรี่เนี่ยซื้อแอปเปิลด้วยเช่นกันอีกเท่าไหร่ 10 ผลแล้วรวมเป็น 16 ผลนะคะ They go back home นะคะหลังจากนั้นพวกเขาก็กลับบ้าน together ไปด้วยกันนะคะ and wait for yummy apple pie แล้วก็รอคอยที่จะได้กินแอปเปิลพายที่มันน่าอร่อยอร่อยนะคะ ทีนี้ดูด้านล่างคำถามนะคะ What is Minnie going to do นะคะเขาถามว่ามินนี่จะทำอะไรนะคะตอบได้เลยค่ะ เอาตรงไหนไปตอบนะคะ นี่เลยนะคะบรรทัดแรกเขาบอกไว้ว่า Minnie is going to buy apple เอาไปตอบได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาถามหลักๆเลย เขาถามว่ามินนี่กำลังจะทำอะไรนะคะ คือไม่ต้องข้ามไปตอบว่ากำลังจะทำพายนะคะ เพราะว่าแม่ทำตอบได้เลยว่าจะไปซื้อแอปเปิลนะคะ Minnie is going to buy apple ลอกไปเลยนะคะตรงนี้ ข้อ 2 Who is Henry นะคะเขาถามว่า Henry คือใคร Henry ก็คือพี่ชายใช่ไหมคะเอา Henry ขึ้นมาตอบ Henry is her brother นะคะ มีคำว่า her นะคะ possessive pronoun นะคะ แปลว่าแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ของใคร ของหล่อนนะคะ is her brother นะคะ เอาสรรพนามไว้ข้างหน้าแล้วก็ เอานามไว้ด้านหลังนะคะ นี่เลยเอาใส่เป็น her brother เป็นพี่ชายของหล่อนนะคะ ข้อ 3 Where do Minnie and Henry go นะคะเขาถามว่ามินนี่และเฮนรี่เนี่ยไปไหนนะคะ แทนพวกเขาว่า they go to market นะคะ เอาตรงไหนไปลอกใส่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ พวกเขาจะไปตลาดนะคะ ข้อ 4 How many apple does Henry buy นะคะเขาถามว่า Henry เนี่ยซื้อแอปเปิลมากี่ลูกนะคะตอบไปว่า Henry buys 10 apples นะคะคำว่า buy จริงๆแล้วแปลว่าซื้อนะคะ จาก subject ของเราก็คือคำว่า Henry นะคะ มาคนเดียวนะคะ ถือว่าเป็นเอกพจน์นะ นามเอกพจน์นะ เพราะฉะนั้น verb ของเราที่เป็นกริยาเนี่ยจะต้องเติม s ให้มันนะคะจำไว้เลยนะคะ Henry buys 10 apples นะคะ เติม s ให้ด้วยเพราะว่า แอปเปิลหลายผลนะคะ Henry ซื้อแอปเปิล10 ลูก ข้อ 5 What is their mother going to make นะคะเจอคำว่า make นะคะ going to แปลว่ากำลังจะทำนะคะ going to บวก verb แปลว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ going to do something นะคะ ไม่ได้แปลว่ากำลังจะไปทำนะแปลว่ากำลังจะทำนะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้ว่า their mother is going to make apple pie นะคะ แม่ของเขากำลังจะทำพายแอปเปิลนั่นเองนะ ลอกไปเลย 5 ข้ออย่าลืมเขียนความหมายไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ